ในตอนนี้สตาเลียก็กำลังเตรียมกับดักเพื่อที่จะรับมือกับการโจมตีของพวกมังกร ระหว่างนั้นไอแซคก็ได้ถาม ท่านคิดยังไงกับชายผมเงินนั่น เห็นเจ้าผมแดงบอกว่าชายคนนั้นสามารถสู้กับมังกรลำดับที่ 10 ลำดับที่ 8 และลำดับที่ 3 ได้ อีกทั้งยังสามารถสู้กับราชามังกรที่เมืองหลวงได้อีก ตัวของผมคิดว่านั่นมันเหลือเชื่อมากเลยครับ สตาเลียก็บอกนี่เจ้าเชื่อมันจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ เจ้าสิ่งปฏิกูลนั่นมันจะต้องเอาคำโกหกมาผสมกับความจริงอยู่แล้ว เจ้าจงอย่าได้วอกแวกไปกับสิ่งอื่นเลย แต่ถึงอย่างนั้นไอแซคก็ยังมีเรื่องคาใจอีกเรื่องที่อยากจะถามกับสตาเลีย เจ้าผมแดงนั่นบอกเอาไว้ว่าพวกมังกรระดับสูงในอดีตเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และเหล่าผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ก็ได้รับพลังมาจากเลือดของราชามังกร ออโตโซล่าและโทล่าในอดีตพวกเขาเคยเป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงมาก่อน สตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วย เพราะเธอก็คิดเอาไว้แล้วว่าพวกมังกรระดับสูงจะต้องเป็นมนุษย์มาก่อน ทั้งฮาเซล่า แคลร์ ฟู และมาจอก้า ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพลังเวทเยอะนั้นมักจะมีร่างกายที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ส่วนหนึ่ง และยิ่งมีพลังเวทสูงเท่าไหร่รูปลักษณ์นั้นก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น แทนที่จะบอกว่ามังกรระดับสูงเลียนแบบมนุษย์ แต่กลับกันกลับเป็นพวกเราต่างหากที่เลียนแบบพวกมัน ไอแซคที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดหนัก งั้นก็แสดงว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างมังกรกับมนุษย์ธรรมดาแล้วสินะ สตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก แล้วมันจะทำไมล่ะ ถึงแม้ว่าพวกมันจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อนก็ตาม เจ้าอย่าได้ลังเลให้กับศัตรู เพราะยังไงศัตรูก็คือศัตรู จงฆ่าพวกมันและมีชีวิตรอดต่อไปซะ ตัดมาทางด้านแร็กน่าแร็กน่าที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝันก็ได้เจอกับคริมสันที่นั่งรออยู่ตรงนี้พอดี แร็กน่าก็ถามนี่นายไปทำอะไรมาอย่างนั้นเหรอ คริมสันก็บอกข้าก็แค่ไปสอนอะไรบางอย่างให้กับพวกมนุษย์ดึกดำบรรพ์ก็แค่นั้นเอง และข้าก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องไปทำข้าก็แค่จะมาตอบคำถามของเจ้าก่อน เจ้าคงอยากรู้สินะว่าทำไมข้าถึงไม่ให้เจ้าใช้วิถีต่อสู้จิตเงิน แต่ก่อนหน้านั้นข้าขอถามเจ้าเรื่องหนึ่ง ในตอนนี้ถ้าหากเจ้าได้สู้กับวันเต้คามุยเจ้าจะสามารถเอาชนะมันได้ไหมแร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็เจ็บใจพร้อมกับที่บอก ในตอนนี้เขาไม่สามารถเอาชนะเจ้านั่นได้หรอก คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับที่บอก ถ้าหากว่าเจ้ายังฝืนตัวเองแล้วบอกว่าเอาชนะได้ละก็ข้าก็คงจะประเมินเจ้าต่ำไปมากกว่านี้ เพราะในหมู่มังกรระดับสูงแล้ววันเต้นั้นถือว่าพิเศษขึ้นไปอีก และด้วยสภาพของเจ้าในตอนนี้คงไม่สามารถเอาชนะวันเต้ได้แน่ ด้วยเหตุนี้ข้าก็เลยไม่อยากจะให้เจ้าใช้วิถีต่อสู้จิตเงิน เพราะในตอนนี้พวกมังกรนั้นรู้จักตัวตนของเจ้าแล้ว ถ้าหากว่าพวกมันเจอมนุษย์ที่สามารถปล่อยจิตสีเงินออกมาจากภายในได้แล้วล่ะก็ พวกมังกรระดับสูงทั่วไปที่ไม่อาจต่อกรได้ก็อาจจะเรียกวันเต้มาที่นี่ได้ยังไงล่ะ แต่ทว่าในตอนนี้วันเต้ไม่สามารถออกห่างจากมาเทียได้ เพราะครั้งที่แล้วการที่วันเต้ไม่อยู่มันเกือบจะทำให้เจ้าแห่งเผ่าพันธุ์นั้นถูกฆ่า ถ้าหากว่าพวกมันรู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ล่ะก็ออโต้โซล่าคงจะบอกให้วันเต้คามุยมาที่นี่ด้วยความเร็วสายฟ้าของมัน และหลังจากนั้นพวกเราก็จะไม่มีวิธีจัดการกับวันเต้และต้องแพ้โดยปริยาย ต่อจากนี้จะต้องเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากแน่ เพราะในตอนนี้ข้าไม่สามารถใช้งานเจ้าได้ อีกทั้งข้าก็จะใช้แต่แผนของข้าก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน และในตอนนี้แผนในการลอบโจมตีก็หายไปแล้วแร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าเขาจะต้องปกป้องผู้คนเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัดมาทางด้านไอแซค ในระหว่างที่ไอแซคกำลังตามหาตัวของคริมสันอยู่นั้น เขาก็ได้บังเอิญเดินมาเจอกับฟูที่สติหลุดลอยอยู่ ไอแซคที่เห็นแบบนั้นก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฟูก็บอกเจ้าผมแดงนั่นมันทำให้วงเวทของเขาใช้งานได้ดียิ่งขึ้นมากๆเลย ไอแซคที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ ฟูที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับร้องไห้ มันจะไปดีได้ยังไงกันฟะ แกน่ะไม่เข้าใจความอัปยศของฉันหรอก เจ้าผมแดงนั่นมันแย่งตำแหน่งหัวหน้าไปจากฉัน เรื่องที่ฉันไม่รู้แต่เจ้าผมแดงนั่นกลับรู้ แถมยังจะโชว์เวทมนต์ต่อหน้าเหล่าลูกน้องของฉันอีก วงเวทที่ฉันพัฒนาขึ้นมาอย่างยากลำบาก มันนั้นแทบจะสูญเปล่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้านั่น ตัดมาทางด้านสลาม อาเซล่ากับแกลก็ได้นำสลามมาคืนให้กับแร็กน่า แร็กน่าที่เห็นเจ้าสลามนั่งซึมก็ได้บอกร่าเริงเข้าไว้นะ ในตอนนี้ชิ้นส่วนทุกชิ้นของนายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว สลามที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกจะให้ร่าเริงได้ยังไงกัน ในตอนนี้ศักดิ์ศรีในฐานะสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่ามนุษย์และมังกรได้แหลกเหลวไปแล้ว มีแต่คนที่ถูกขยายรูตูดเท่านั้นแหละถึงจะเข้าใจข้าได้ แร็กน่าที่เห็นแบบนั้นก็หนักใจ ในตอนนั้นคริมสันก็ได้มาหาแร็กน่าพอดี คริมสันก็ถามนี่เจ้ามาทำอะไรอยู่ในคุกนี่เนี่ย แร็กน่าก็บอกเขาสบายใจที่ได้อยู่ที่นี่น่ะ ว่าแต่นายหายไปไหนมาน่ะ คริมสันก็บอกพอดีข้ายุ่งอยู่กับหลาย ๆ เรื่องน่ะ แล้วนี่เจ้าเหลือจิตสีเงินเอาไว้ครึ่งหนึ่งตามที่ข้าบอกแล้วใช่ไหม แร็กน่าก็ตอบรับ คริมสันก็บอกให้แร็กน่าเอาจิตสีเงินที่เหลือไปใส่ไว้ในสิ่งสิ่งเดียว เป็นของที่เจ้าจะใช้เอง เจ้าจะไปขอจากองค์หญิงสาตาเงินก็ได้นะ และก็อย่าลืมเอาจิตสีเงินใส่ไว้ในส่วนลึกที่สุดด้วยล่ะ อย่าให้พวกมังกรนั้นรู้ตัวเป็นอันขาด จากนั้นคริมสันก็จะขอตัวก่อน แต่แร็กน่าก็ได้บอกให้คริมสันมาปลอบเจ้าสลามก่อน คริมสันที่เห็นแบบนั้นก็จับเจ้าสลามปาลงพื้นทันที เจ้าสลามที่ถูกปาลงพื้นก็กลับมาเป็นปกติทันที แร็กน่าที่เห็นแบบนั้นก็งง คริมสันก็บอกถ้าหากปาเจ้านี่ลงพื้นความทรงจำแย่ๆก็จะหายไปนะซึ่งตอนนี้เจ้าสลามก็พร้อมที่จะรับงานจากคริมสันแล้ว คริมสันก็ได้สั่งให้เจ้าสลามจับตาดูแร็กน่าเอาไว้ จับอยู่บนไหล่ของเจ้านี่อย่าให้ห่างล่ะ เจ้าสลามนั้นก็ตอบรับ คริมสันก็ได้บอกกับแร็กน่าการต่อสู้กับพวกมังกรจะเริ่มขึ้นหลังจากที่พระอาทิตย์ตก เจ้าเองก็ไปเตรียมตัวซะเถอะ ข้าขอตัวก่อนละแต่แล้วในตอนนั้นสตาเลียก็ได้เดินเข้ามา นี่แกคิดจะไปไหนกันไอ้เจ้าสิ่งสกปรก คริมสันที่เห็นสตาเลียก็รีบลงไปนอนทันที อ๋อ พอดีว่าฉันจะไปโลกแห่งความฝันสักหน่อยน่ะ สตาเลียก็ได้ถามกับคริมสัน ในตอนแรกคนของฉันที่ไม่พอใจแก แต่ในตอนนี้กลับสงบเสงี่ยมกันไปจนหมด เป็นฝีมือของแกหรือเปล่า คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก นี่พูดเรื่องอะไรของเธอน่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย สตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็หันมาคุยกับแร็กนาแทน สตาเลียก็ได้บอกให้แร็กนาตามเธอมาเพราะเธอมีเรื่องคุยเป็นการส่วนตัว จากนั้นสตาเลียก็พาแร็กน่ามาสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อมอบดาบให้กับแร็กน่าแร็กน่าพอเห็นดาบก็บอกเป็นดาบที่ดีเลยทีเดียวสตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเขินสตาเลียก็บอกก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นเธอนั้นมีเรื่องอยากจะบอกเอาไว้ก่อนหลังจากที่การต่อสู้จบลงเธอจะฝากตัวให้กับลัทธิดวงตะวันเธอจะเข้าร่วมลัทธิในฐานะผู้ทำลายล้างมังกรแร็กน่าก็ถามรู้จักลัทธิพวกนั้นอย่างนั้นเหรอสตาเลียก็ตอบรับเพราะเมื่อก่อนลัทธิดวงตะวันก็ยื่นข้อเสนอมาให้กับเธอเหมือนกันแต่ในตอนนั้นเธอได้ปฏิเสธไปแต่ในตอนนี้มันไม่ใช่ในฐานะที่เธอเป็นองค์หญิงสาตาเงินผู้ทำลายล้างมังกรเธอจะช่วยเหลือประชาชนของเธออย่างสุดกำลังแต่นั่นก็เป็นในกรณีที่เธอสามารถมีชีวิตรอดไปได้ล่ะนะถ้าหากว่าเธอตายในการต่อสู้ในครั้งนี้เธอก็อยากจะขอให้แร็กน่าช่วยทำลายล้างมังกรต่อไปและช่วยดูแลประชาชนของเธอไปพร้อมๆกับหน่วยของเธอหน่อยแร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธถ้าเธออยากจะเข้าร่วมลัทธิก็เข้าไปเถอะฉันนั้นไม่เหมาะกับที่นั่นน่ะพวกเรานั้นมีความเห็นไม่ตรงกันในการทำลายล้างมังกรก็เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้ขอร้องนายไงล่ะแร็กน่าก็บอกทำไมกันล่ะพูดอย่างกับว่าตัวเองจะตายยังไงอย่างนั้นแหละสตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกฉันเป็นผู้บัญชาการของหน่วยเกราะเงินต้องคิดเผื่อไว้ในกรณีที่ตัวเองตายอยู่แล้วจากนั้นสตาเลียก็ได้ใช้ดาบจี้ไปที่คอของแร็กน่าดูเหมือนว่าการขอร้องจะไม่เป็นผลสินะถ้าอย่างนั้นฉันขอสั่งนายให้นายช่วยเหลือทุกคนนายเคยพูดเอาไว้นี่ว่าให้ฉันใช้นายได้ฉะนั้นแล้วในตอนนี้นายก็คือลูกน้องของฉันจงทำตามคำสั่งของฉันซะถ้าหากไม่ทำนายก็ไม่จำเป็นแร็กน่าที่เห็นท่าทีของสตาเลียก็ชื่นชมเธอคนนี้เป็นคนที่สุดยอดจริงๆแตกต่างกับเขาอย่างสิ้นเชิงแร็กน่าก็คิดเขานั้นอยากจะให้สตาเลียมีชีวิตต่อมากกว่าตัวของเขาเองซะอีกในตอนนั้นสตาเลียก็ได้ถามถึงคำตอบแต่แล้วแร็กน่าก็ได้ปล่อยจิตสีเงินที่รุนแรงออกมาเพื่อประสานเข้ากับดาบแร็กน่าก็บอกเธอก็อยู่ลัทธิของเธอไปเถอะฉันไม่มีวันยอมให้เธอตายหรอกทั้งออโต้โซล่าโทล่าและฝูงมังกรกว่า 10,000 ตัวเมื่อมาอยู่ต่อหน้าพลังของฉันและดาบของเธอแล้วแค่นั้นมันไม่คณามือฉันหรอกสตาเลียที่ได้เห็นพลังของแร็กน่าก็ถึงกับเข่าทรุดและรีบวิ่งหนีไปทันทีแร็กน่าที่เห็นแบบนั้นก็คิดเขาทำอะไรผิดไปหรือเปล่าทางด้านสตาเลียก็มานั่งเจ็บใจที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของแร็กน่าเพราะเธอนั้นคิดมาโดยตลอดว่าอาวุธที่เธอสร้างขึ้นมานั้นสุดยอดแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังของเขาแล้วมันจะไปมีประโยชน์อะไรมันนั้นไม่คู่ควรกับพลังของเขาเลยสักนิดซึ่งสตาเลียก็คิดที่จะมีชีวิตต่อไปเพื่อพัฒนาอาวุธเงินของเธอใครมันจะไปยอมตายในสถานที่แบบนี้กันล่ะตัดมาที่เมืองหลวงในตอนนี้พวกมังกรก็ได้บุกเข้ามาทำลายเมืองหลวงแล้วทางด้านมาเทียก็ได้แต่ยืนสังเกตการที่เมืองหลวงอยู่ห่างๆพร้อมกับที่ทำหน้าเศร้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้กิลอูดก็ได้บอกการจงรักภักดีไม่ใช่การใจเย็นและยอมทิ้งชีวิตให้กับเจ้านายแต่อย่างใดแต่ด้วยความชรานี้ของข้าถึงจะมอบชีวิตนี้ก็คงจะทำประโยชน์ให้กับท่านมาเทียไม่ได้ข้าจะขอแต่งตั้งให้บิลลิมเป็นผู้บัญชาการมังกรแทนข้าข้าจะให้เจ้าใช้โอกาสนี้ในการหาประสบการณ์ข้าจะปล่อยให้ชีวิตของข้าที่เหลืออยู่สูญสิ้นไปสู้เอาชีวิตที่เหลืออยู่ไปต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งที่หมายตาจะทำลายเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์จะดีกว่าเพราะตั้งแต่ตอนที่ราชันแห่งปีกรุ่นก่อนคลุ้มคลั่งจนทำให้เผ่าพันธุ์มังกรถูกทำลายไป ตัวของข้าที่เหลือรอดมาเพียงคนเดียวก็มีความปรารถนาที่จะฟื้นฟูเผ่าพันธุ์มังกรมาโดยตลอด และในตอนนี้อันมาเทียก็ทำให้ข้าสมหวังแล้ว มาเทียที่ได้ยินแบบนั้นก็เศร้าที่กิลอูดจะจากไป ในตอนนั้นวันเต้ก็บอกอย่าเศร้าไปเลย ฉันน่ะเข้าใจตาเฒ่ากิลอูดนะ แทนที่จะยอมแห้งตายไปซะดื้อๆ คงอยากจะกลับไปเป็นหนุ่มเพียงแค่ชั่วครู่และอาละวาดให้หนำใจก่อนตายนั่นแหละ ตัดมาที่ป้อมปราการขององค์หญิงสตาเลีย ในตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออโต้โซล่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและบอกให้พวกมังกรเริ่มถล่มป้อมปราการนี้ทันที ทางด้านโทล่าก็ได้กลายเป็นมังกรและคิดจะโจมตีป้อมปราการจากทางด้านบน สตาเลียที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ แย่ละสิ แบบนี้ป้อมปราการจะต้องถูกโจมตีจนระเบิดไปทั้งฐานแน่ แต่แล้วในตอนนั้นก็มีเสียงของคริมสันพูดขึ้นมาในหัวของสตาเลีย ไม่หรอก ข้านั้นได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอสิ้นคำพูดของคริมสันโทล่าก็ได้พุ่งชนป้อมปราการทันที แต่ก็ดูเหมือนว่าป้อมปราการจะไม่ค่อยได้รับความเสียหายมากนัก ออโต้โซล่าที่เห็นแบบนั้นก็ได้ถามโทล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ตั้งใจจะทำลายป้อมปราการจากทางด้านบนแท้ๆ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน โทล่าก็บอกในตอนที่พุ่งชนเหมือนจะได้รับการโจมตีอะไรบางอย่างจนทำให้ข้าเสียหลักน่ะ ออโต้โซล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน หรือว่าเจ้ายมทูตนั่นอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ซึ่งออโต้โซล่าก็คิดที่จะเรียกวันเต้มาที่นี่ แต่โทล่าก็บอกว่าไม่ใช่ พลังนั่นไม่ได้ออกมาจากข้างในแต่มาจากดาบ ข้านั้นรู้ limit ของข้าดี เดี๋ยวข้าจัดการเอง ออโต้โซล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่คิดจะขวาง โทล่าก็ได้ถามถึงชื่อของแร็กน่า แต่แร็กน่าก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป โอ้ เอาอย่างนั้นสินะ งั้นพวกเราก็มาคุยผ่านการต่อสู้กันเถอะ
オルトゾラ、タラテクトラ率いる竜軍1万と銀装兵団の戦いが始まった。